ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลไร่อ้อย ได้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2555 ณ หมู่ที่ 6 ตำบลไร่อ้อย อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ โดยมีจำนวนสมาชิกกลุ่ม 30 ราย ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลไร่อ้อย เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของกลุ่มเกษตรกร จัดตั้งขึ้นเพื่อการแก้ไขปัญหาของเกษตรกรและชุมชน จากภัยศัตรูพืช ที่ทำให้เกิดปัญหาทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้เนื่องจากการจัดการศัตรูพืชของเกษตรกรที่ผ่านมาดำเนินการโดยการพึ่งพาสารเคมีเป็นหลัก การควบคุมศัตรูพืช อาศัยประสบการณ์และความเคยชิน ขาดความรู้ด้านวิชาการเป็นอย่างมาก จึงทำให้การผลิตพืชไม่ได้ทั้งปริมาณ คุณภาพ และระบบนิเวศถูกทำลายลงอย่างต่อเนื่อง การดำเนินการของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน เน้นการพัฒนาเกษตรกรและชุมชน ให้สามารถจัดการศัตรูพืชได้ด้วยตนเองอย่างครบวงจร โดยเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร ชุมชน และหน่วยงานราชการ มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ เพื่อทำให้เกษตรกรและชุมชนมีความเข้มแข็งในอาชีพเกษตรกรรมอย่างยั่งยืน มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสมรักม่วงรักนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ตำบลไร่อ้อย อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ในฐานะประธานศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลไร่อ้อยนะครับ ตอนนี้นะครับกิจกรรมของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนนะครับ เราก็มีการผลิตสารชีวพันธุ์นะครับ ทดแทนการใช้สารเคมีนะครับ เช่นสาร BT BS นะครับเมตาลิเซียมบิวเรียนะครับไตโคโดมาฮอร์โมนปลาฮอร์โมนไข่นะครับแล้วน้ำกลั่นสมุนไพรนะครับ เรามีสมาชิกทั้งหมดนะครับ 30 คนนะครับ ตอนนี้ขยายผลไปต่างตำบลนะครับ เช่นตำบลนายาง ตำบลบ้านดารานะครับ เราใช้สารเคมีนะครับ ที่เรายังทำไม่ได้คือเรายังทำยาฆ่าหญ้าเองไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผลิตผลนะครับที่กำลังเกี่ยวอยู่เนี่ยครับอยู่ด้านหลังผมนะครับ ผมใช้สารชีวพันธุ์ทั้งหมดนะครับ เมื่อเข้าอายุประมาณสัก 20 วันนะครับ เราก็ใช้ 3 ตัวบวกนะครับ เช่น BT BS เมตาลิเซียมนะครับ รวมก็ฮอร์โมนปลานะครับ พอเข้าอายุได้ 60 วันนะครับ เริ่มตั้งท้องนะครับ ก็เปลี่ยนจาก 3 ตัวบวกนะครับ มาใช้น้ำส้มควันไม้ น้ำกลั่นสมุนไพรนะครับ แล้วก็ฮอร์โมนไข่นะครับ ถามว่ามีแมลงมารบกวนมากไหมนะครับตั้งแต่ผมใช้มานะครับ แปลงข้างเคียงที่ใช้สารเคมีนะครับ อาจมีเพลี้ยกระโดดลงบ้างนะครับ ส่วนของผม ที่เป็นสารชีวพันธุ์นะครับ ไม่มีเพลี้ยกระโดดมารบกวนนะครับ ประสิทธิภาพนะครับของการใช้สารชีวพันธุ์นะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมครับ ครับสำหรับการใช้สารชีวพันธุ์นะครับ ทดแทนการใช้สารเคมีนะครับ1นะครับมีการลดต้นทุนอย่างชัดเจนนะครับ2นะครับรักษาสุขภาพตัวเราเองนะครับ และรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ ต้นทุนกันในการผลิตนะครับ ถ้าเราใช้สารชีวพันธุ์นะครับ ผมทำนาประมาณ 30 ไร่นะครับ ต่อหนึ่งฤดูกาลนะครับ ผมจะเสียค่ายาที่เป็นสารชีวพันธุ์ประมาณไม่เกิน 4,000 บาทนะครับ ต่างจากการใช้สารเคมีนะครับ ถ้าเป็นสารเคมีนะครับ ยาแต่ละขวดก็ประมาณ 300-400 นะครับ เป็นการลดต้นทุนอย่างชัดเจนนะครับ ส่วนผลผลิตทางการเกษตรนะครับ ถามว่าจะได้น้อยได้มากไหมครับ ก็เมื่อเปรียบเทียบกับสารเคมีนะครับ ก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ ถึงเราจะได้น้อยกว่าเล็กน้อยนะครับ1ไร่อาจจะไม่ได้ 1 ตันนะครับ ได้สัก 90 ถัง 900 โลนะครับ แต่เราก็สามารถลดต้นทุนได้นะครับ มาเปรียบเทียบต้นทุนแล้วมันต่างกันครับ
โดยศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลไร่อ้อย เป็นศูนย์ที่ให้บริการความรู้ทางด้านการเกษตรแก่เกษตรกรและชุมชน รวมถึงให้เกษตรกรสามารถผลิตเชื้อจุลินทรีย์ ใช้ควบคุมศัตรูพืชได้ด้วยตนเอง ทั้งยังเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาเกษตรกร ชุมชน ให้มีความรู้ความสามารถในการจัดการศัตรูพืชได้ด้วยตนเองอย่างยั่งยืน